สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะ พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ไปพร้อมกับชุดใบมีดดันดีน่า แล้วก็มีผานพ่นใหม่ แอล ซี เอส และโรตารี่ใหม่จาก พี พี เค ค่ะ ช้างส้มคันนี้เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ คุณลูกค้าจากบ้านฝางโอนจองมาจำไว้เมื่อช่วงบ่ายนะคะ แล้วเราก็ตามขนส่งเลยค่ะ พี่ตู่นะคะมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยนะ กับรถทีมงานของ วี เอ็น Service นะคะ เป็นรถขนส่งแบบ slide on นะคะ มาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันเนาะ จัดส่งที่บ้านฝางนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณธนวัฒน์และครอบครัวมากๆ ไว้วางใจโอนจองสินค้านะคะ คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ สามารถโอนจองจบกลางอากาศได้เลยนะคะ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอนนะ คุณลูกค้าจากเมืองขอนแก่นนะคะ พรุ่งนี้ สามสิบ พฤษภาคม รอรับพี่ช้างส้มคันงามหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ